จะเล่นเวอร์ชันอะไรใน
เวอร์ชั่นไหนแล้วแต่เรา
ที่พี่เล่นอ่ะ
ฮะ อันนี้มันคิด
ลาตินเหรอฮะ
มามีลาตินครับ
อ๋อ เอาใจคนมีความรักสักหนึ่งเพลง
ครับผมกับบทเพลงเพลงนี้นะเก่าๆก็แล้วกันนะครับ
ยังบักเกาเตื้อ
อ๋อยังมาเก่านะ
ผมเชื่อว่าหลายคนร้องได้ช่วยกันนะฮะ เอามันๆนะเพลงนี้นะ
ครับ
เราไม่เล่นเหมือนต้นฉบับนะฮะ
ครับครับ
โอ้ครับอย่างล่ำเหลือ
ครับเอวอะไรแบบนี้เนี่ย
โต๊ะปืนไข่หัวพอนะโต๊ะหน้ากับสอบขนาดเนาะ
ครับ
สอบมือกองว่ะ ซองพอเป้าสิฮะ
ว่าเป็นอย่างครับ
วันนี้ไม่ใส่เตียวสั้นเนาะ
มาใช่ครับ
กลัวเขาซ่องอะ
กลัวเขาซ่อง
อ๋อ
เวลาเขาซ่องนี่เขาก็
เข้าหันเลิกเหรอ
มันเลิกเขาตีพ่อว่ามันมีตังใด
อ๋อ อันนั้นแมนเหรอ
ซ่อหาป๊าป๊าครับ
I just wanna เป็นแฟนอยู่ได้บ่ ได้บ่ เมื่อแก้มเป็นเวินเดินอยู่บนหาดทรายเหมือนลูกสาวไทยคือมางามแทลาหน้าตาลูกครึ่งไทยอเมริกาอายบอกเลยว่าละโดนอกโดนใจขอสารภาพตามโตตามตรงองค์ลงมงลงแล้วว่าแม่นางสาวไทยถ้าได้แต่งงานฝันอยากจะมีลูกชายคงหล่อเลยลายเพราะว่าลูกชายได้แม่มันมา I just wanna เป็นแฟนอยู่ได้บ่ โอ้ละนอรูบันหลอกแค้นเป็นฟอได้บ่นอนอ Baby I love you หัวใจอายมันเรียกร้อง ห้องดังดังข้างในว่าดูดีดงดีโดดีดงแล้วมันเต้นบดตรงลงโชลองชงเต้นโดดีดงเมื่อเห็นหน้ามนหาหลังถือกระมงละเทงมงเทงมงโดดีดงดีโดดีดงแล้วมันเต้นบดตรงลงโชลองชงเต้นโดดีดงเมื่อเห็นหน้ามนหาหลังถือกระมงละเทงมงเทงมงรูปหล่ออย่างพี่อันนี้ต้องแนมนานๆสไตล์บ้านๆสเปคฝรั่งไอผิวสีแทนเดือบ่แม่นสีดำมีงานประจำครับเจ็ตสกีห่วงยงห่วงยางอันนี้พอมีให้เศร้าถ้าถือใจเอาอายกให้ฟรีๆกระดานโตคลืนละวินเซิร์ฟก็มีอายให้ฟรีๆเพราะว่าคนนี้อายนั้นถือใจ I just wanna เป็นแฟนอยู่ได้บ่ โอ้ละนอรูปหลอกแค้นเป็นฟอได้บ่นอน้อง Baby I love you หัวใจอายมันเรียกร้องช่วยกัน ห้องดังดังข้างในว่าดูดีดงดีโดดีดงแล้วมาเต้นบดตรงอะลงโชลงชงเต้นดูดีดงเมื่อเห็นหน้าโมนหาหลังถือกระมงละเทงมงเทงมงอะโดดีดงอะดีโดดีดงแล้วมันเต้นบดตรงอะลงโชลงชงเต้นดูดีดงเมื่อเห็นหน้าโมนหาหลังถือกระมงละเทงมงเทงมงอะเทงมงเทงมง อีกสักรอบว่าห้องดังดังข้างในว่าดูดีดงดีโดดีดงละมันเต้นบดตรงลงโชดลงชงเต้นโดดีดงเมื่อเห็นหน้ามนหาลางเธอกะมงละเทงมงเทงมงอะโดดีดงอะดีโดดีดงละมันเต้นบดตรงอะลงโชลงชงเต้นโดดีดงเมื่อเห็นหน้ามนหาลางเธอกะมงละเทงมงเทงมงอะโดดีดง
เท่งมงเท่งมง
ดีโดดีดง
เท่งมงเท่งมง
ลงโชลงชง
ลงโชลงชง
ลงโชลงชงละเมื่อเห็นหน้ามนว่าโดดีดง
เท่งมงเท่งมง
ว่าดีโดดีดง
เท่งมงเท่งมง
ลงโชลงชง
ลงโชลงชง
ลงโชลงชงเมื่อเห็นหน้ามนห้องโดดีโด I just wanna เป็นแฟนอยู่ได้บ่ ได้บ่นอ ให้มือกลองส่งท้ายสักหนึ่งงานเพลงฮะ
ฮะ